iPhone 14 ภาพหลุดออกมาแล้วนะครับลองมาดูกันครับว่าข่าวลือที่ผ่านมาทั้งหมดกับภาพหลุดที่ได้มาวันนี้มันใกล้เคียงกันมากแค่ไหนครับเดี๋ยววันนี้มาให้ชมกันครับ
You feel alive, let's hit the dance floor. Don't work too hard, might break a backbone. Return of the Mac, the king is back though. Corvette and cash, I never lack those. She saw the stone, you know how that go. Fatality, my diamonds that cold. Versace
ตอนนี้เวลามันก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะครับใกล้จะถึงเดือนกันยายนช่วงที่จะเปิดตัว iPhone 14 แล้วนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีนอกจากข่าวลือทั่วไปนะฮะตอนนี้ก็เริ่มมีภาพหลุดออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาภาพหลุดมาให้ชมกันนะครับว่ากระแสข่าวลือกับภาพหลุดที่ได้มามันใกล้เคียงกันมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับเรามารู้จักกับ iPhone 14 นะครับกับข่าวลือที่ผ่านมานะครับแบบรวบรัดสั้นๆก่อนเลยนะครับว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงจาก iPhone 13 บ้างนะครับ เรื่องแรกเลยนะครับข่าวลือที่เคยบอกว่า iPhone 14 เนี่ยจะกลับไปคล้ายๆกับ iPhone 4 นะครับที่เป็นกระจกข้างหลังเรียบแล้วก็กล้องเรียบติด ไปกับตัวเครื่องด้านหลังเลยเนี่ยตอนนี้ข่าวลือนี้ไม่เป็นความจริงแล้วนะครับตอนนี้มีข่าวลือใหม่มาบอกว่ามันก็จะคล้ายๆเหมือน iPhone 13 นะครับแต่ว่าตัวบอดี้มันจะบางนิดนึงแต่ว่ากล้องเนี่ยจะหนาขึ้นและใหญ่ขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวลือล่าสุดนะครับสำหรับเรื่องดีไซน์ทั้งหมดนะคะส่วนอันนึงนะครับที่สำหรับคนที่เป็นแฟนๆนะครับ iPhone mini นะครับก็คงจะต้องเสียใจด้วยนะครับเพราะว่าข่าวล่าสุดแล้วค่อนข้างมีกระแสที่ค่อนข้างชัดเจนด้วยว่า iPhone 14 mini จะไม่มีแล้วนะครับรุ่น mini จะไม่มีแล้วนะครับแต่ว่านะครับก็อาจจะเป็นอีกมุมหนึ่งที่ดีก็ได้ก็คือ iPhone 14 รุ่นธรรมดานะครับก็จะมีตัวที่ใหญ่ขึ้นที่เขาจะใช้เรียกว่า iPhone 14 Max นะครับก็ตอนนี้มันก็จะมีทั้งหมด 4 รุ่นนะครับมี iPhone 14 ตัวธรรมดาใช่ไหมครับแล้วก็ iPhone 14 Max ซึ่งใหญ่ขึ้นมากว่า iPhone 14 ธรรมดาแล้วก็มี iPhone 14 Pro แล้วก็อันตัวที่เป็น Pro Max นะครับซึ่ง ข่าวลือก็บอกว่าอาจจะใหญ่กว่า iPhone 14 Max นิดนึงนะฮะคุณถ้าดูด้วยตาเปล่าอาจจะไม่รู้สึกนะฮะถ้าเอามาเทียบกัน ถึงจะเห็นรายละเอียดนะครับว่ามันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่คิดว่าตอนนี้เป็น2กระแสอยู่นะครับก็คือเรื่องชิปนะครับ หลายข่าวลือนะครับหลายกระแสนะครับบอกว่า iPhone 14 รุ่นธรรมดาเนี่ยจะใช้ชิปตัวเก่านะครับก็คือ A15 ใช้ชิปตัวเก่าของ iPhone 13 นะครับแต่ว่ารุ่นที่เป็นรุ่น Pro นะฮะ iPhone 14 Pro หรือ iPhone 14 Pro Max เนี่ยก็จะเป็นชิปใหม่คือเป็น A16 นะครับอันนี้เป็นกระแสหนึ่งส่วนอีกกระแสหนึ่งก็บอกมาว่ามันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ Apple ไม่ควรที่จะเอาชิปเก่าขึ้นมานะครับอาจจะมีการปรับปรุงนิดหน่อยแต่อาจจะแล้วก็เปลี่ยนชื่อนะฮะอาจจะ อาจจะสมมติว่าจะเป็นชิป 15 ก็อาจจะเป็น 15 อะไรสักอย่างหนึ่งหรืออาจจะเป็น 16 รุ่นธรรมดาแล้วพอรุ่น Pro ก็เป็น 16 สักอย่างหนึ่งเป็น 16 Max หรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่ให้มันรู้สึกมีความแตกต่างกันนิดหน่อย นี่ก็เป็นกระแสหนึ่งนะฮะที่คิดว่าไม่น่าที่จะเป็นชิปตัวเก่าเลยนะครับก็มี 2 ทางอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับว่าเรื่องชิปนี่จะเป็นอย่างไรนะครับ เรื่องสีนะครับสำหรับรุ่นที่เป็นรุ่นธรรมดานะครับ ก็บอกว่าจะมีสีดำสีขาว สีน้ำเงินนะครับ สีแดงแล้วก็สีม่วงนะฮะส่วนรุ่น Pro นะครับจะมีสีที่เท่ขึ้นก็คือว่าบอกว่าจะเป็นสีกาไฟ สีทอง silver แล้วก็สีม่วงด้วยนะครับ แล้วก็ที่เก๋อีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือเขาบอกว่ารุ่น Pro นะฮะเฉพาะรุ่น Pro เนี่ย สีเนี่ยมันจะ shift tone color ได้นะครับพอโดนแสงโดนอะไรเงี้ยสีมันก็มีการเปลี่ยนไม่ได้เป็นสีเดียวตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ข่าวนี้กระแสนี้ก็มากับโทรศัพท์ Tesla เหมือนกัน Tesla Pi นะฮะว่าจะมีการเปลี่ยนสีได้ในตัวโทรศัพท์นะครับ คราวนี้ถ้าคุณที่ชอบเลือกเคสนะครับที่มัน เป็นทึบๆไปนะครับ ตอนนี้อาจจะต้องมานั่งคิดใหม่แล้ว ถ้าซื้อ iPhone 14 รุ่นที่เป็น Pro นะฮะแล้วมัน shift สีได้เนี่ยสำหรับตัวผมเนี่ยผมว่าคงจะต้องหาเคสที่มันเป็นใสๆนะฮะจะได้แบบแหม show off ความที่มันเปลี่ยนสีได้สักหน่อยหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับ สิ่งที่ทุกคนคาดหวังใน กับ iPhone มากนะครับ ก็คือเรื่องกล้องนั่นเองนะฮะก็คือทุกครั้งเนี่ยที่ iPhone มีการเปลี่ยนเนี่ยเขาก็จะแบบเรื่องกล้องนี่จะเป็นจุดขายหลักเลยสำคัญนะครับ แล้วครั้งนี้นะฮะ จาก 12 เมกะพิกเซลนะครับ มีข่าวว่าจะขึ้นไปถึง 48 เมกะพิกเซล ซึ่งใหญ่กว่าเดิม 4 เท่าเลยนะครับ แล้วก็สามารถจะถ่ายวิดีโอได้ถึง 8K ด้วยนะครับ ภาพใหญ่ขึ้น คุณภาพมากดีขึ้น ถ่ายวิดีโอได้ 8K นะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่ชาร์จแบตนะฮะ ก็คงจะไม่ใช่ Lightning แล้วก็ควรที่จะเป็น Type C USB-C ได้แล้วนะครับ ซึ่งข่าวเลยก็คิดว่าน่าจะเปลี่ยนเป็น USB-C เช่นเดียวกัน ทีนี้มาพูดถึงภาพหลุดนะครับ ภาพหลุดที่ออกมานะครับ มันไม่ได้มีภาพทั้งตัวนะฮะ มันไม่ใช่เป็น render ที่คุณเห็นเนี่ย มันจะเป็น render ไฟล์นะครับ ที่คือเขียนขึ้นมาทำ 3D animate ขึ้นมา แต่ตอนนี้ภาพที่หลุดที่ออกมาที่เห็นชัดเจนนะครับ ก็คือภาพหน้าจอของติ่ง นะครับ iPhone ที่เป็นที่พูดกันถึงมากที่สุดเลยนะครับ ว่าตกลงติ่งมันจะใหญ่ขึ้นจะเล็กลงหรือจะเป็นรูเล็กๆ เป็น 2 รูอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็มีภาพหลุดออกมาแล้วนะครับ ซึ่งก็เห็นความแตกต่างได้ก็มีแยก ชั้นกันอย่างชัดเจนว่ารุ่นโปรกับรุ่นธรรมดา รุ่นธรรมดาก็ยังมีติ่งอยู่แต่เล็กลงเล็กลงกว่าปกตินะครับ แต่ก็ยังเป็นติ่งอยู่ ส่วนรุ่น Pro เนี่ยนะครับก็เป็นแค่วงกลมนะครับสำหรับตัวสแกนแล้วก็เป็นกล้องหน้านะครับเป็นวงกลมแล้วก็เป็นวงรีแล้ว แค่นั้นเองนะครับ หลายหลายคนนะฮะผมได้ยินคนพูดมาหลายคนว่ามันดูไม่สวยมันดูน่าเกลียดเป็นติ่งยังจะสวยสักกว่าเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าภาพหลุดที่คุณเห็นอยู่นี่นะครับมันก็แบ่งชัดเจนว่ารุ่น Pro นะจะเป็นอีกแบบหนึ่งรุ่นธรรมดาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งสำหรับตัวติ่งเนี่ยนะครับผมก็ไม่เข้าใจว่า ทำไมมันจะให้มันใกล้เคียงกันกว่านี้ก็ไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องมีติดค้างไว้หน่อยนึงแบ่งชั้นวรรณะระหว่างรุ่นธรรมดากับรุ่น Pro อะไรแบบเนี้ยนะครับอันนี้ก็คือภาพหลุดที่ออกมาณตอนนี้ให้คุณเห็นนะครับก็เริ่มใกล้เคียงความจริงเข้ามาทุกทีทุกทีแล้วนะครับสำหรับคุณที่เป็นแฟนๆ iPhone 14 นะครับก็วันนี้ฝากไว้แค่นี้ถ้าคุณที่ชอบเกี่ยวกับงานวิดีโอ production นะครับที่นี่มี playlist นะครับซึ่งสอนคุณเกี่ยวกับเรื่องวิดีโอทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าคุณจะชอบถ่ายรูปชอบตัดต่อนะครับจะถ่ายมือถือจะถ่ายด้วยกล้อง DSLR หรือว่าอะไรพวกนี้หรือชอบเบื้องหลังการถ่ายทำ อะไรต่างๆนะครับก็ตามที่ช่องนี้ได้นะฮะเข้าไป playlist เฉพาะเรื่องเลยนะครับแล้วคุณก็ไปเลือกดูเรื่องเฉพาะที่คุณสนใจได้นะครับที่ช่องนี้นะครับก็ทักทายคอมเมนต์เข้ามาผมอยากฟังคอมเมนต์ของคุณนะฮะว่าคุณมีความคิดอย่างไรกันบ้างนะฮะมีใครที่รอ iPhone 14 อยู่หรือเปล่านะฮะหรือมีใครที่แบบว่าไม่สนใจแล้วฉันจัด iPhone 13 ไปแล้วหรือว่ามีคอมเมนต์เยอะนะที่บอกว่า ไม่รอแล้ว iPhone 14 เดี๋ยวรอไปนู่นเลยเยอะๆเลย 16 18 อะไรแบบนี้รอให้มันเปลี่ยนโฉมอะไรไปเลยก็มีนะครับคอมเมนต์เข้ามาทักทายเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
Ooh, that sugar sweet. You got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion. Just my kind of heat. Keep it on repeat. Testify the motion. Loving this devotion. Live it up, live it up, live it up, sweet emotion.